อ่าเรามาดูกันต่อนะคะ คลิปที่เท่าไหร่คะลูก คลิปที่สองนะคะ เรามาดูกันต่อเนาะ เราเรียนกันอยู่เนาะตอนอ่าผันเสียงอักษรกลางนะคะอ่าก่อนทบทวนก่อนเนาะ ผันเสียงอักษรกลางนะคะ วรรณยุกต์สามารถอักษรกลางสามารถผันได้ห้าเสียงนะคะ มีเสียงอะไรบ้างคะ อีกรอบหนึ่งค่ะเด็กๆ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ อักษรกลางผันได้กี่เสียงคะ บอกคุณครูสิคะลูกอึ๊บอักษรกลางผันได้ห้าเสียง มีเสียงอะไรบ้างคะลูก มีเสียงอะไรบ้างบอกคุณครูสิคะ สามัญ เอก โท ตรี แล้วก็จัตวานะคะ อักษรกลางผันได้ห้าเสียง อ่า คลิปที่สองคลิปนี้เรามาฝึกผันเสียงอักษรกลางพร้อมกันค่ะ กา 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 ต่อไปค่ะ จา จา จ้า จ้า จ๋า ดา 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 อ่า ต่อนะคะลูก ตา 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 เก่งมากค่ะ บ้า บา บ้า บา บา ป้า ปา ป้า ป๊า ป๋า อา อา อ้า อา อา อ่า เห็นไหมเราเมื่อสักครู่ที่เราผันกันไปเป็นอักษรผันการผันอักษรอะไรคะลูก อักษรกลางนะคะ เป็นการผันอักษรกลางนะคะ การผันอักษรกลางนะคะ หลักการผันวรรณยุกต์อักษรกลาง เมื่อผสมกับเสียงยาว จะผันวรรณยุกต์ได้ครบกี่เสียงคะลูก ห้าเสียงนะคะจำไว้เลยนะคะเด็กๆนะคะ การผันอักษรกลางนะคะอ่าเมื่อผันวรรณยุกต์นะคะ จะผันได้ห้าเสียงนะคะ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวานะคะ มาอ่านคำกันพร้อมหรือยังคะคำนี้ ไก่ กลอง ดูตามไหมนะคะลูก จาน ดู เด็ก ชฎา ตา บัว บ้าน ปาก อ่าง อวน อ่าฝึกอ่านเนาะใบงานนี้เด็กๆก็คุณครูเคยให้เด็กๆทำไปแล้วเนาะใบงานนะคะเด็กๆได้ทำกันไปแล้วนะคะเอ่อเมื่อช่วงโควิดเนาะครูได้ปริ้นไปแล้วเด็กๆทำได้ไหมเอ่ยคุณครูอ่าก็จะมีข้อผิดพลาดนิดหน่อยเนาะอาจ มันภาพอาจจะจางไปนิดนึงนะคะอ่าแต่เด็กๆหลายคนนะคะสามารถทำได้นะคะใบงานที่คุณครูให้ไป นะคะเดี๋ยวเรามาสรุปพร้อมกันก่อนนะคะเรามาสรุปพร้อมกันก่อนนะคะ หนึ่งอักษรกลางมีกี่ตัว นักเรียนลองยกตัวอย่างคำที่อยู่ในอักษรกลางคุณครูถามว่าอักษรกลางมีกี่ตัวคะลูก อักษรอักษรกลางมีกี่ตัวบอกคุณครูให้ได้ได้ยินหน่อย เก่งมากค่ะอักษรกลางมีเก้าตัวนะคะ ยกตัวอย่างอักษรกลางยกตัวอย่าง คำที่อยู่ในอักษรกลาง มีคำว่าอะไรบ้างคะ อ๋อเด็กๆจำได้แล้วเนาะที่เด็กๆท่องกันไปตัวอย่างเช่นไก่ จิก เด็ก ตายเด็ก ตายบนปากโอ่งเนาะวันนี้อ่าวันนี้ เด็กวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้าง อ่าได้รู้อะไรใหม่ๆบ้างคะวันนี้ได้เรียนรู้การอะไรคะเรียนรู้คำ คำใหม่ๆที่เด็กๆไอ้นี่ไปเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็รู้ความหมายของแต่ละคำเนาะที่ได้เรียนไปนะคะให้เด็กๆนะคะตั้งใจนะคะกลับไปฝึก อ่านเนาะแล้วอย่าลืมนะคะในวันอาทิตย์เราจะต้องมีการอะไรคะลูกสอบ สอบอะไรคะ สอบพยัญชนะเนาะสอบอ่านพยัญชนะกับสอบเขียนพยัญชนะ เด็กๆได้ฝึกกันหรือยังคะให้เด็กๆกลับไปฝึกมานะคะลูกตั้งใจอ่านเลยเนาะอาทิตย์นี้เนาะเราจะสอบ ฝึกเขียนพยัญชนะเนาะอ่ะเรามาดูสรุปบทเรียนพร้อมกันค่ะ อักษรกลางตั้งใจดูนะคะลูกอักษรกลางมีเก้าตัว คือตัวอะไรบ้างอ่าเรามาดูกันค่ะตัวที่หนึ่งคือ กอไก่ พูดตามเลยนะคะ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา ออ่าง ดอชดา ตอประตักเก้าตัวนี้คืออักษร อักษรกลาง เก่งมากค่ะ แล้วอักษรกลางล่ะคะ อักษรกลางผันได้กี่เสียงคะลูก ห้าเสียง มีเสียงอะไรบ้าง ไหนบอกคุณครูอีกหนึ่งรอบค่ะ สามัญ เอก โท ตรี จัตวานะคะ เด็กป หนึ่ง เนาะ ต้องพูดซ้ำๆแล้วย้ำๆเลย จะได้จำได้นะ เพราะเด็กป หนึ่ง เวลาบอกไปแล้วทำไมคะ ลืม ต้องพูดซ้ำ เรายังเล็กอยู่ ต้องพูดซ้ำๆย้ำๆดูก็จะจำ จำได้นะคะ อ่า บทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง เสริมสร้างอักษรสูงหนึ่ง วันนี้เราเรียนอักษรกลางไปเนาะ อักษรกลางหนึ่งเราเรียนไปแล้ว วันนี้เราเรียนอักษรกลางสอง บทเรียนครั้งต่อไปเราก็จะเรียนเรื่องเสริมสร้างอักษรกลางสูงนะคะ อ่า ไปเตรียมตัวความพร้อมมาเลยนะคะ ไปดูซิอักษรสูงมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆลองไปดูมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกัน อ่า ในครั้งต่อไปนะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนเท่านี้นะคะ อ่า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ